Holy fucking shit, it's a dinosaur! Jesus Christ, what the fuck?
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับสู่channel เวสล่ากันอีกเช่นเคยนะครับผมเรียกได้ว่าหายกันไปทั้งสัปดาห์นะครับสำหรับ channel เราที่ไม่ได้มีการอัพคลิปอะไรเลย เนื่องจากว่าผมเนี่ยป่วยทั้งอาทิตย์นะครับแถมทะลึ่งเข้าโรงพยาบาลอีก สองสาม วันนะครับโอ้โหสภาพดูไม่ได้เลยทีเดียวเชียวแผนต่างๆที่จะทำคลิปเนี่ยก็ต้องยกเลิกไปหมดเลยนะครับเหลือเป็นคลิปนี้นี่แหละที่ผมทำได้ง่ายๆนะครับนั่นก็คือการ Review Jurassic World Rebirth นั่นเองวู้ฮู้ นี่เป็นหนังที่ผมนะครับได้ดูก่อนที่ผมจะเข้าโรงพยาบาลนะครับเรียกได้ว่าพอดีพอดีเลยทีเดียวเชียวเรามาพูดความรู้สึกกันดีกว่านะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบหนังเรื่องนี้มากคือต้องบอกก่อนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยผมไปด้วยความรู้สึกไม่คาดหวังอะไรนะเพราะว่าตอนแรกผมเห็นคะแนนรีวิวจากฝั่งนักวิจารณ์ของเว็บไซต์ Rotten Tomato นะครับหรืออีเว็บมะเขือเน่าเนี่ยแหละที่มันให้ประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ กว่าๆนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ที่เขาชอบนะครับผมก็โอเคแสดงว่าหนังมันก็คงจะไม่ได้แบบบันเทิงในแบบที่เราต้องการขนาดนั้นเอาเป็นว่าเราไปดูว่าหนังมันนำเสนอยังไงแล้วกันพยายามดูแบบไม่คาดหวังนะครับแต่เราไปดูเพื่อให้รู้ว่าหนังต้องการจะสื่อสารอะไรกับเราเท่านั้นพอซึ่งพอไปดูแล้วผมประทับใจนะครับคือมันไม่ใช่หนังไดโนเสาร์ตีกันนะครับแต่มันคือหนังเอาชีวิตรอดและผจญภัยเชกเช่นเดียวกับหนังเรื่อง Jurassic Park ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับหนังเรื่องนั้นเองก็ไม่ใช่หนังไดโนเสาร์กัดกันหรือสู้กันเหมือนภาคหลังๆนะอันนั้นมันหนังเอาชีวิตรอดแล้วก็หนังผจญภัยนะครับใครที่ชอบหนังผจญภัยและก็เอาชีวิตรอดนะครับน่าจะชอบหนังเรื่อง Jurassic World Rebirth พอสมควรแต่ถ้าใครต้องการจะไปดูหนังเรื่องนี้นะครับโดยหวังว่าจะมีไดโนเสาร์สู้กันบ้านถล่มภูเขาทลายก็ผมว่าน่าจะผิดหวังกันพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าหนังมันไม่ได้ทำมาแนวนั้นนะครับมันเรียกได้ว่าเป็นหนังที่แสดงความเคารพและแสดงความรักต่อ Jurassic Park ภาคแรกได้อย่างเต็มสูบจริงๆซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยประทับใจนะครับค่อนข้างประทับใจแม้จะไม่ได้ประทับใจไปซะทุกอย่างแต่ผมก็รู้สึกว่ามันสนุกดีนะครับมีความบันเทิงที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีความตื่นเต้นระทึกขวัญใช้ได้เลยนะแล้วมันก็ยังมีซีนที่ผมเนี่ยชอบมากๆอยู่ สองสาม ซีนนะครับซึ่งซีนทั้งหมดเนี่ยเป็นซีนที่ใช้เพลงจาก Jurassic Park ต้นฉบับทั้งหมดนะครับคือโอ้โหมันมันดีอ่ะคุณระหว่างดูคือผมฟังแล้วผมก็แบบน้ำตาจีไหลคือเราก็เติบโตมากับการชอบ monster แล้วก็ชอบพวกสัตว์ยักษ์โบราณอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับคุณก็ดูแต่ละอย่างที่ลงใน channel ผมสิมีแต่ก็อดซิลล่านะครับมีแต่พวก monster ทั้งหลายทั้งแหล่ครับคนแทบไม่มีสิ่งที่ผมชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าชอบที่สุดในหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นั่นก็คือฉากของเหล่าไดโนเสารัสนะครับคือโอ้โห คนที่ไม่ได้ไปดูคือไม่รู้จริงๆว่ามันมันรู้สึกยังไงอะถ้าคุณเป็นแฟน Jurassic Park เนี่ย คุณจะรู้สึกเลยว่านี่สินะ ความรู้สึกของดรอลันแกรนต์ตอนเห็นพวก Brachiosaurus ครั้งแรก ผมคิดอย่างนั้นนะตอนดูในโรง เพราะว่าหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังเรื่องแรกในแฟรนไชส์ Jurassic Park และ Jurassic World ที่ผมได้ไปดูในโรงนะครับภาคก่อนๆผมไม่เคยดูในโรงเลย ผมได้ดูในแผ่นในช่องทางต่างๆนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสไปดูในโรงแล้วผมประทับใจมากๆ รู้สึกว่าโหผม โอ้โห ตอนไททานโนซอรัสอะคุณเอ้ย ผมนั่งนั่งดูน้ำตาไหลอะคือแบบผมน้ำตาไหลจริงๆนะ ใครที่ไปดูมาแล้วคือซีนเนี้ยแบบ it's a fucking magic moment อะใครดูแล้วไม่ชอบนี่คือแบบโหผมยอมใจคุณว่ะ แต่ก็นะเรื่องความชอบมันนานาจิตตัง แต่ว่าผมให้ซีนเนี้ยที่สุดในใจแล้วนะครับ และถ้าถามว่ามันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ครับ ดีขนาดนั้นเลยครับ ฉะนั้นไปดูซะนะครับ Jurassic World Rebirth ทีนี้เราพูดข้อดีไปหมดแล้ว เรามาพูดถึงส่วนที่ผมรู้สึกว่าน่าเสียดายกันบ้างดีกว่า หลักๆที่ผมรู้สึกว่าน่าเสียดายเนี่ย คืออีสิ่งที่ทางทีมงานโปรโมทมาซะเยอะและยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับ เยอะกว่าใครเพื่อนเลยนะครับ เป็นตัวใหม่ด้วย นี่ก็คือเจ้า ดี เร็กซ์ คือบทมันไม่ได้เยอะนะครับพูดตามตรงบทไม่ได้เยอะเลย แต่พี่โปรโมทซะโอ้โหทำยังไงมันสำคัญ มันแทบไม่สำคัญอะไรในเรื่องเลยนะครับคือใส่มาทำไมวะไม่ต้องใส่มาก็ได้มั้งเอ๊ะใส่มาแค่นั้นนะคุณเชื่อไหมว่าไอ้มิวไทรอนไอ้ตัวนั้นอะไอ้ตัวแรปเตอร์กลายพันธุ์บินได้อะไรจัง <laughs> ยังจะมีบทมากกว่ามันอีก มีบทมากกว่าอีดีเล็กเยอะนะครับ ผมบอกเลย แถมน่าตื่นเต้นกว่าด้วย อีกสิ่งที่ผมเสียดายคือ ผมรู้สึกว่าไอ้เกาะเนี่ยคือเหมือนเขาเปรยมาว่ามันเป็นเกาะที่รวมความผิดพลาดของไดโนเสาร์เอาไว้ถูกไหมแต่เราเห็นความผิดพลาดแค่สองอย่างครับ คือดีเล็กซ์กับไอ้มิวทารอนเท่านั้นแหละ ที่เหลือที่ผมเห็นในหนังก็ก็ไดโนเสาร์ปกติอะครับ เราไม่ได้เห็นว่ามันอะไรผิดพลาดเยอะแยะมากมายเลยอะคือผมอยากเห็นไดโนเสาร์ที่แบบเรียกว่าความผิดพลาดมากกว่านี้ I wanna see more mistake อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันมันสามารถให้เห็นความวิกลจริตของมนุษย์ได้มากกว่านี้อีกเยอะนะครับ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ แล้วมันจะเหมือนกับว่ามันจะต่อยอดไปได้ด้วยนะครับ ถ้าเขาตั้งใจทำจริงๆ แล้วก็อย่างที่คุณรู้นะว่าไอ้หนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีเขาเรียกว่าผมขอเรียกว่าสองทีมแล้วกันนะครับ คืออีครอบครัวนะครับที่ถ้าดูในตัวอย่างก็คือเอออีที่ต้องอีทีมที่ต้องหนีทีเล็กไล่บนน้ำนะครับ กับอีกทีมนึงก็คือทีมของเออสการ์เลตโจแฮนสันนะครับ ทีมว่าไงคือทีมตัวเอกเราเนี่ยแหละ คือผมรู้สึกว่ามันจะแบ่งกันทำซากอะไรวะ มันรวมทีมกันก็ได้ ผมรู้สึกว่ามันสามารถทำเนื้อเรื่องให้มันขมวดปม แล้วก็เล่าได้น่าตื่นเต้นได้มากกว่านี้เยอะ แต่พอมันแบ่งสองทีมอย่างนี้ผมไม่ มันแค่แบ่งเพื่อให้ไปเจอเหตุการณ์เหตุการณ์อื่นๆนะครับ แค่นั้นอะแล้วตัวเส้นเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่เลยด้วยนะครับ คือในในเรื่องย่อมีแค่ไหนมันก็แค่นั้นแหละ สิ่งที่เราจะได้เจอในหนังคือการผจญภัยล้วนๆนะครับ ส่วนเรื่อง ซี จี ไอ อันนี้ก็ผมว่ามองว่าสวยดีนะครับ เราคงชินตากับการใช้ ซี จี กันไปแล้วแหละนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่หรืออะไรนะครับ ก็โอเคสวยงามดี ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรที่มันวิเศษวิโสมาก จะมีแค่สิ่งเดียวที่ดีที่สุดก็คือไททานโนซอรัสนะครับ ดีที่สุดแล้วตรงนั้นนะนะครับ โอ้โห พูดชมยังไงก็ชมอีก ส่วนในเรื่องของตัวละครที่ชอบเนี่ยเอ่อตอนแรกผม ระหว่างดูเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ แต่พอดูไปเรื่อยๆผมชอบตัวดันเคนนะครับ หรือพี่จำชื่อนักแสดงไม่ได้นะครับว่าคนนี้จะได้แสดงเป็นเบลดนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้แสดงสักทีนั่นแหละ ผมชอบ character แกนะครับ มันดูมันดูมีมิติ มันดูมีความเป็นมนุษย์ดีนะครับ แล้วผมโคตรจะรักตัวละครนี้เลย อยากให้แกได้ไปต่อในจักรวาลนี้อีกนะครับ ก็ถ้าถ้าว่าภาคต่อมันยังมันยังเล่นกับทีมนี้นะ ผมก็หวังว่าจะได้ทำภาคต่อไปนะครับ แต่ก็คิดว่าก็คงได้ทำแหละนะครับ เห็นว่าได้ สามร้อย กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ เห็นว่าเกินงบการสร้างไปแล้ว แต่เหมือนจะยังไม่ได้รวมค่าพวกไอ้นี่นะ เออ รวมค่าพวก marketing นะครับ โอ้ marketing นี่ก็โหดเอาเรื่องนะ มีสไปโนว่ายน้ำในประเทศไทยด้วยอ่ะ ค่า marketing ก็ใช่ย่อยนะครับ ดูท่าว่าถ้าหนังเรื่องนี้จะได้ไปต่อจริงๆ ก็ต้อง หกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปนะครับ ก็ถ้าแตะพันล้านได้นี่ก็โอ้ยกำไรหน่อๆแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ราวนี้นะครับ ส่วนตัวถ้าให้เป็นคะแนน ผมรู้สึกว่าให้ไว้ที่ เจ็ด เต็ม สิบ แล้วกัน มันบันเทิงดีนะครับ เป็นหนังผจญภัยที่บันเทิง แต่ไม่ใช่หนังไดโนเสาร์สู้กันนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้ก็คือ ถ้าคุณไม่หิวสนีกเกอร์ส คุณก็ต้องระวังเรื่องการทิ้งขยะไว้เป็นที่เป็นทางนะครับ ไม่งั้นจะเกิดความวุ่นวายอันใหญ่หลวงได้ อ๋อผมลืมพูดอีกส่วนหนึ่งไปนะครับ คือหนังเรื่องนี้สการ์เลตโจแฮนสันไม่ได้แปลงร่างเป็นแรปเปอร์นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีวินดีเซลผมมาด้วยนะครับ ในส่วนของพากย์ไทยเองนะครับ ก็พากย์ได้ดีทีเดียวเชียวสำหรับพี่ณเดชน์คุกิมิยะของเรา ไม่ได้เหมือนกับฉันรักฉัน ฉันกลัวเป็นอะไรงั้นไม่ใช่นะครับ อันนี้พากย์ดีพากย์เหมาะกับตัวละครมากๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังเลยทีเดียวเชียวสำหรับพากย์ไทย โอเคสำหรับคลิปนี้ผมPOINTZILLAก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมว่าผมเองก็ยังมีเปิดรับตัดต่อวิดีโอในเว็บไซต์ Fastwork อยู่นะครับผมสามารถจ้างได้ใน description แล้วก็อ่านรายละเอียดก่อนจ้างด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า